อ้าว
อีดอกเปรี้ยวสัตว์อยากรู้ไหมว่าพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกถูกดับได้ด้วยอะไร
โอ้โหอยากรู้เลย
หน้ามาเฮีย สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นี่วันนี้อาจจะมีนับ
พบกับพวกเรา Have A Bite
ไม่เตรียมกันเลย
เดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมจานเบสนะครับก็หลักๆอยู่ช่อง KNN กานนินิตครับแล้วก็ช่อง Bestblox ครับ
เย้ต้อนรับซันเบสเข้าสู่ Have A Bite
ใครที่เคยดูจัดเบสกับช่อง KNN มาเนี่ยจะรู้ว่ากิตติศัพท์ในช่วงนี้การที่เขาโผล่หน้าไปในช่องอื่นๆเนี่ย มีผลอะไรเกิดขึ้นซึ่งวันนี้ก็ไม่ต่างจากคลิปอื่นเท่าไหร่นะครับ
ชีส
ซองเมื่อกี้คืออะไรฮะธดาฮะ
มันคือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกคือความจริงอ่ะผมอยากกินมาหลายปีแล้วอันนี้เขาชื่อว่า
ฮะ
Carolina Reaper เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งโค่นแชมป์ไปได้
อืม
มีความเผ็ดอยู่ที่
2,200,000 สกอร์วิล
ใช่ความจริงพริกไทยมีความเผ็ดอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 สโควิลพริกที่คนไทยว่าเผ็ดกันอ่ะอันนั้นอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000
โอ้
โอ้ยเยอะ
แล้วจะมาแดก2
อีนี่ 2,200,000
ล้าน
ใช่
ขอออกตัวนิดนึงนะครับไม่กินเผ็ด
น้องเรียกรถให้ด้วย <laughs> เอากูก็ไม่กินโอ้
ทำไมไม่กินเผ็ดกันนะ
จานเบสถามหน่อยปกติกินเผ็ดปะ
รู้ไหม
กินแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้น
ไม่มากใช่ไหม
แค่แบบรู้สึกเผ็ดจริงๆก็แบบส้มตำพริก5 เม็ดอะอันนั้นเผ็ดละ
อ๋อ
นั่นก็โหดแล้ว
พี่กันเนี้ยตอนที่จานเบสเล่าให้ฟังใช่ป่ะผมว่ามีคนแบบ
ครับ เข้าโรงพยาบาล
หามส่งเลย
จริงมันอันตรายจริงเพราะว่ามันเผ็ดไงมันเผ็ดแบบผมจะบอกคุณสมบัติพริกนี้ก่อนคือ มันมาค่อยๆมา
ช้าๆ
แม่งมาแน่นอนมาแน่ไม่ต้อง
มันอาจจะไม่เร็วมาก
กลัว ไม่เร็วมาก
แต่มันมาแน่
มันมาแน่อ่ะ
เยโต้
ช้าสุดที่เคยเจอเนี่ยแบบประมาณสัก20
ครับ
นาทีมันก็มาแบบ ตุ้ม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 เหมือนสงครามโลกที่อยู่ในท้อง
สิ่งที่เราจะมาทำกันคือพยายามหาของที่ดับเผ็ดว่าทำอะไรบ้างแล้วช่วยดับเผ็ดได้ทีนี้เราจะกินพริกผสมกับขนมเรา1ชิ้นแล้วทีนี้เราค่อยมาสลับกับของที่ใช้ดับเผ็ดมาบอกกันว่ามันช่วยได้จริงเปล่า
กินมานะไม่เคยอะไรเจออะไรที่มันดับได้ขนาดนั้นไม่มีอะไรที่แบบดับเจ้านี่ได้เลย
ธดาตายแน่มึง
โอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาลองเลยดีกว่าครับ
โอเค
โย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 
เย
จะแกะแล้วนะแล้วอธิบายก่อนว่าในนี้มีอะไร
้
มันมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ครับ
นี้เราก็จะมากินกับมะม่วงหิมพานต์ก่อน พี่อยากได้ประมาณเท่าไหร่ก่อน ค่อยๆแล้วกันเนาะ
คือไม่อยากตอบว่ะแล้วได้ไปถามคนแม่งไม่แดกเผ็ดอ่ะ
เอางี้อ่ะประมาณช้อนประมาณนี้นะครับเอาเป็น1/4ก่อน
อ่า
ฟุ๊บ อ่ะพี่ผมอยากพี่ลองกินก่อน
ใกล้มาก
พี่รู้สึกขมคอไหม อ่ะเนี่ย1/4ประมาณนี้ไง
น่ารัก
กำลังน่ารักเอาเลยพี่
นี่เนาะ
ประมาณนั้นพี่
ได้ไหมได้ไหม
โอเค
คือจะบอกว่าผมกับพี่จันน่ะคือรู้จักกันมาหลายปีแล้วแล้วผมเพิ่งรู้ว่าพี่ไม่กินเผ็ด
ครับ
เพิ่งรู้วันนี้นี่แหละ
เราไม่ได้มีกิจกรรมไปกินอะไรด้วยกันบ่อยๆไงใช่ไหมเราเจอเราก็ทักทาย
อ๋อเหรองี้ไหมประมาณนี้โอเคได้เลยนี่นะครับ
อันนี้คือเราจะทดลองกับตัวแรกเครื่องดับเผ็ดคือนม
นม อันนี้จิบนี่พี่จิบหรือพี่กิน
กูหิวแล้วเนี่ย <laughs> หิวน้ำว่ะ
อย่ารอช้าครับงั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน
มา
เอาเม็ดนึงก่อน
เม็ดหนึ่งเนาะเม็ดหนึ่งเนาะความเผ็ดของพริกนี่มันเขาเรียกสารแคปไซซิน
แคปไซซินครับ
แคปไซซิน
มันอยู่ในเม็ดเนาะ
มันอยู่ในเม็ดพริกครับ
ใช่ครับพร้อม1 2 3
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยังได้อยู่รอก่อน
ไม่ได้ เดี๋ยว
อย่ารอช้าเม็ดที่2พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยกูว่าเราควรจะแดกอะไรดับเผ็ดได้แล้ววะ เนาะ
เฮ้ยถ้ามึงไม่ไหวแล้วมึงกินก่อนเลย
ควรจะกินนมเนาะ
ของกูมันยังไม่ถึงจุดที่ต้องกิน
ชินจ้า
เว้ เหมือนเอาลิ้นไปเล่นละครสัตว์อะรอบบ่วงไฟอะ แบบมีอะไรบนรอบลิ้นเนี่ย
มากินเม็ดหนึ่ง
แม่นึง
นะครับดูคนนี้กินนะครับ มาช้าแต่มาแน่
ไม่กล้ากลืนลงไปอ่ะ
กลืน กลืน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 
เคี้ยวก่อนเคี้ยวค่อยๆกลืนมันจะค่อยๆแบบเผ็ดทีละจุด
เคี้ยว
ตอนเนี้ยปลายลิ้นยังเผ็ดอยู่เหมือนเป็นแผลเลยนะ ทั้งลิ้นก็ชา ร้อนมาตรงนี้ละ กำลังไปอยู่ตรงนี้อยู่ นมถ้วยที่3เนาะ
มันช่วยได้นะแต่มันช่วยได้ตอนที่อม
ช่วยได้นิดนึงแต่ว่าตอนเนี้ยนมหมดละยังแสบอยู่เลย
ในที่สามแล้วแพ้กูเหรอ <laughs> ยอมรับง่ายจังวะ
กูยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
อ้าว มันเผ็ดอ่ะ เผ็ดจริงๆนะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
มันแสบลิ้นเนี่ยมึง
ดูเหงื่อเขาจากอากาศที่ร้อนอยู่แล้ว
มันแสบลิ้นน่ะ คือเราว่าคำของเบสมันจริงอ่ะมันมาช้ามันอาจจะมาไม่เร็วนะแต่มันมาแน่
มันมาแน่
มันมาแน่อยู่
เลยค่อยๆกินอันนี้คือจะลองดับเผ็ดดับเผ็ดแรก
เดี๋ยวลองดับเผ็ดแรกด้วยนมนะครับ
นม ได้ผลไหมคือไม่นะฮะ
เรารู้สึกว่ามันดีเพราะว่ามันลิควิดที่เย็นมันเป็นของเหลวเย็นพอเป็นของเหลวเย็นอ่ะพอมันเข้าไปมันช่วยดับได้ตอนในขณะที่มันอยู่ในปากเรานะ มันดีตรงนั้นแต่พอกลืนเข้าไปปั๊บเหมือนเดิม
ตรงลิ้นเนี่ยดีขึ้นแล้ว ในคอเนี่ยทะเลาะกันอยู่ มันมึงวางลวดหนามไปแล้วแบบคอไปบดขยี้ตลอดเวลาทีที่สอง
ทีที่สองคือ
น้ำตาลทรายครับ
ผมเคยได้ยินมันมีฝรั่งเขาบอกว่าวิธีแก้เผ็ดก็คือการเคี้ยวน้ำตาลจะน้ำตาลแบบนี้ก็ได้นะเป็นน้ำตาลที่แบบไม่ฟอกสีหรือฟอกสีก็ได้เขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยไอ้พวกนั้นมันจะมีสารบางตัวที่เขาบอกว่ามันจะไปช่วยจับแคปไซซินออกมาทำให้เราไม่เผ็ดซึ่งก็ไม่รู้เขาบอกให้กินช้อนหนึ่งพูน
ครับ เราจะเพิ่มพริกไหมครับ
เพิ่มดิ
ต้องอย่างนี้ดิพี่ธาดาคนจริงต้อง
โอ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยเป็นคนก็ได้ไม่เป็นคนแล้ว กูไม่เป็นคนแล้ว
เท่านึง
มา โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบ
นี่ครับ เริ่มใจแป้วแล้วอ่ะ
เราจะไปยอมแพ้
ดูปริมาณพริก
มันได้ยังไง
กูรู้สึกว่ากูยังใส่เยอะไปเหมือนกันเนาะเยอะแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะใครไม่ไหวหยิบช้อนเลยนะครับ
กูจองเลยได้ไหม
พอเริ่มใส่ไป2ช้อนชาแล้วเนี่ยเริ่มมี detail ของพริกขึ้นมาแล้ว
เนี่ยมัน
เริ่มติดแล้ว
นี่มันติดมันเมื่อกี้ไม่มีเนาะอันนี้แบบ
ใช่อันนี้เริ่มติดแล้ว
ติดเป็น texture ช้อนจาก
นี่
EP แรกก็มา
2 1ไป
โอ้โห
มาแล้วเชียว
โอ้โห
อ๋อ เหมือนไปเปิดทางให้มันอ๋อ อ๋อ
มันคนละเรื่องกับเมื่อกี้เฮ้ยหลังห้องมานี่
หนึ่งช้อนเนาะหนึ่งช้อนนะ
ชินจ้า สุโคยเนสกา
ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
เอาน้ำตาลติดฟันกูกว่าเดิมอีก
พ่นไฟได้พ่นไฟแล้ว
น้ำตาไหลแล้วแบบ ไม่ช่วยเลยเลยอ่ะ
มันไม่ช่วยรู้สึกว่านมช่วยกว่าเยอะนะคือมันแบบ มันหวานในปากแต่มันไม่ช่วยลดความเผ็ดในปากเลยอ่ะ สรุปว่า น้ำตาลแอดไม่ผ่านนะไม่ช่วยเลยครับ
น้ำตาลเยี่ยมากฝรั่งที่ไหนบอกมึงอย่าทำตามทุเรศโอ้
มั่วชิบหาย
2 hours later.
แบบที่3ครับที่สามารถคิดว่าดับเผ็ดได้
เลมอน
เลมอน
ครับเลมอน
มะนาวเขาบอกว่าความจริงแล้วอ่ะให้ดื่มน้ำมะนาวหรือของเปรี้ยวช่วยได้นี่อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะข้ามมาแค่แบบ skip ปุ๊บเดียวแล้วตัดมาอันที่3แต่ว่าก่อนหน้านี้กู skip ไปประมาณ 10-20 นาทีได้
มาเพิ่มกันดีกว่าพี่
มา
เริ่มน่ากลัวแล้วจริงๆนะ ดู detail มัน
แค่ใส่ก็ลองแล้วอ่ะมือ
คือตอนแรกไอ้ครั้งที่สองยังเห็น detail ใช่ไหมไอ้นี่คือมันล้นมาที่ช้อนแล้ว
นี่ดูพริก นี่คือแบบแทบจะ บังถ่วงหมดแล้วมั้งเนี่ย1 2 3มันขมอ่ะใช่ขมว่ะผมไม่กล้ากลืนอ่ะขมอ่ะวันนี้มันมาแบบคุกรุ่น
โอ้
พูดไม่ถูก
โอ้โห ชนมะนาว
ชนมะนาวครับ
อีดอกเปรี้ยวจัด
ใครบอกเลมอนไม่เปรี้ยว
แต่รู้สึกว่าช่วยได้นิดนึงนะ รู้สึก ตาแดงตาแดงแล้ว
เบื่ออันนั้นเบื่อ
วันนี้มา หูขึ้นหูขึ้นหู หู น้ำตาไหล
สงสารพี่เหลือเกิน
ไปไปไป
ไงก็ต้องลองกับมะนาวว่าจะได้ไหม เปรี้ยว สงสารพี่ที่สุดตัวผมนะเลมอนช่วยได้แต่ว่าช่วยได้ไม่เยอะ
อ่ะ
ช่วยได้ 5%
เรารู้แล้วมันช่วยเพราะอะไรขอพักแป๊บนึงคือความเปรี้ยวอ่ะพอกินเข้าไปอ่ะน้ำลายเรามันแตกออกมาพอน้ำลายแตกออกไอ้แคปไซซินที่มันเคลือบอยู่ที่ลิ้นอ่ะมันก็หลุดออกมาจากปากแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ามันเผ็ดมากไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอก
พี่ไม่พูดอะไรเลย
จังมีอะไรจะเสริมไหมความรู้
ไม่มีเหี้ยอะไร ก็มันก็ช่วยได้เนาะมะนาวเนี่ยแต่ว่า อยู่มันเผ็ดอยู่แล้วมันก็มาเปรี้ยวจีแล้วก็เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวอ่ะ
One eternity later.
หายไปอีกครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้หายกันแบบมีแก๊ปแบบ20ถึง30 นาทีเลยอะโวคาโดครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกของที่มันเป็น dairy ในที่นี้หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์นมเนยชีสไอติม พวกนี้เขาถือว่าช่วยหมดมีอีกแหล่งหนึ่งเขาบอกมาว่าอะโวคาโดก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่ามันถือว่าเป็นของที่มันเหมือนกันก็มาลองกัน
ป่ะ อยากกินเล่นที่บ้านนะอยากกินเล่นที่บ้าน
Don't try it at home นะครับ
ดีกว่าสองสามไป โอ้เยอะเยอะเยอะ
คือตอนเนี้ยเราขนถั่วเนี่ย มันเหลือน้อยอ่ะ
ผมอีกแล้ว
ผมกลายเป็นรสขมเผ็ด
เหมือนผมชินชาแล้วพี่
เฮ้ยเหมือนจะช่วยได้นะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ไม่อร่อยอ่ะ
แต่มัน
ไม่อร่อยแต่มันช่วยได้นะ
นะ นิ่มเลยโอ้ โหเฮ้ยดีเลย
มันไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่ว่ามันช่วยเยอะ
แต่ว่าเผ็ดเนี่ยกลายเป็นรสเปรี้ยวของอะโวคาโดแทน
ลองกินคู่กับนมไหม
แต่นมไม่เย็นแล้วนะ ไม่เป็นไร
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย work
เหมือนที่ถูกหวยทางรอดเราอยู่ตรงนี้แล้ว
ใครแฟนชอบพาไปกินของเผ็ดๆนะครับซื้ออะโวคาโดกับนมติดตัวไปด้วยรอด
ธาดาครับมันบอกว่าแฟนตัวเองชอบกินอะไรเผ็ดๆแต่ไม่ชวนกินไหมไม่ชวนเท่าไหร่
แฟนผมกินเผ็ดมาก ไม่ชวน
ไม่ชอบ
เขารู้ว่ากินแล้วดิ้น
ดี
รู้ว่ากินแล้วดิ้น
เป็นคนดี
อันนี้ผ่านอะโวคาโดถ้าบวกนมไปด้วยจะดีมาก
บวกนมนี่ perfect ดีมาก
ถ้านมเย็นๆเนี่ย อันนี้ผ่านนะครับสำหรับอะโวคาโดนะครับลองดูนะ
ก็
คือ
เราเคยกินงี้เราเคยกินกับวาซาบิ
อ๋อเหรอ
คือความวาซาบิอ่ะกับพริกเป็นคนละแบบกัน น้องวาซาบิมันจะเป็นแบบเผ็ดปุ๊บเดียวแล้วหายกันใช่ป่ะขึ้นสมองนิดๆแต่พริกเนี่ยมันจะแบบเผ็ดนะเผ็ดนะเผ็ดนะยังไม่หายเผ็ดอีกเหรอเผ็ดนะเผ็ดนะไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันขี้เผ็ดเป็นจนรูตูดอะตั้งแต่ง่ามปากเลยพริกอะไร
พริกติดซอกฟัน
อย่าลืมนะครับนี่คือพริกที่เผ็ดสุดในโลก Carolina Reaper มีขายที่ร้านหมีมีของ
ตะแดง
แต่กูไม่ขาย
อ้าว โฆษณาทำไม
อันนี้คือมันเหลือก็เลยอยากให้พวกพี่มาลอง
ทำไมจานเบสถึงไม่ขาย
อันตรายเกินไปกลัวเด็กๆมาเล่นแล้วแบบไม่มีผู้ปกครองมาดู
แต่ว่ามันดูเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายอ่ะเพราะว่าใครเอาไปแบบเอาไปแกล้งเพื่อนอ่ะ
แต่ว่าเรามีเจลลี่หมีที่เผ็ดที่สุดในโลกอันนี้เอาไปกินเล่นได้แต่แนะนำว่ากินครั้งละ1
อ๋อ
เม็ดถ้าของมาแล้วเดี๋ยวให้พวกพี่มาเล่นต่อ
ได้
ครับผมมาต่อครับ
จาน
อะไร
รอบสุดท้าย
มา
โอ้ย
นี่อ่ะเยอะๆรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้
มานี่
1 2 3ไป
แกะกบ เผ็ดก็ยังเผ็ดเหมือนเดิมอ่ะ
อะไรนะ
ความรู้สึกมันอยู่ที่ใจ
อ๋อความรู้สึกอยู่ที่ใจมันเผ็ดอยู่ที่ปากกูนี่แหละ
โอ้โห
รู้สึกว่าเหมือนช่วยตอนกินนมเย็นนะพี่คล้ายๆกันเลย
มันได้ความรู้สึกเย็น
พอรู้สึกเย็นหายปุ๊บแม่งร้อน
นี่กูเผ็ดซ่าอยู่ในคอกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ยทั้งเผ็ดทั้งซ่า ถ้าทำให้ลองเหมือนใครแยงตูดเลย เฮ้ยมันเผ็ดขึ้นอ่ะ
กินไอ้นี่แล้วเผ็ดขึ้นนะ
กูบอกมึงแล้ว
no
โค้ก โค้ก
รู้ว่ามันแย่ขึ้นกินเข้าไป
อะโวคาโดอะโวคาโด
กินกับโค้กกินกับโค้ก
แล้วลองดู ไม่ช่วยเลย
โอ้เผ็ดกว่าเดิมอีกอ่ะ น้ำตาล น้ำตาล
นมหมดแล้ว
ไม่ช่วยอันใหม่ ช่วยเอาน้ำแข็งมา อุ้ยแสบท้องมาก
ตายแล้ว
เข้าตาปะเนี่ยอุ้ยเหี้ยเข้าตา
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปล้างน้ำไหมโอ้ยแดง
แดงแดง
ขอดูตาหน่อย
ไปล้าง
แล้วนี่ก็คือสภาพของคนที่ กินพริกไม่เป็นกินเผ็ดไม่เป็นนะครับเขาก็ต้อง มีจุดจบอย่างนี้แหละ
ตาหายแดงยังวะ
หายยัง
เนี่ยฝั่งนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ยยังแสบอยู่เลย
โอ้ก็นั่นแหละครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมพวกผมไม่ขายกันนะครับมันเหมือนเป็นอาวุธชีวภาพทางหนึ่งเลยทีเดียวอย่าเอาแบบพริกพวกนี้แบบไปป้ายผิวป้ายอะไรนะคือมันจะแสบมากมัน ทรมานอ่ะ